เห็นดำๆอยู่ไกลนะฮะ มองไม่ชัดนะครับ ต้องใช้กล้องนะครับ ใช่ผึ้งไหมฮะต้นสักนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ กล้องตัวนี้ไม่แจ่มนะครับ 50% นะฮะอาจใช่นะครับ มาเจออีกหนึ่งนะครับเกาะกับต้นมะม่วงนะฮะ ข้างนานะครับ อ่อนนะครับเกาะสามง่ามเลยนะฮะทรงนี้อ่อนนะฮะถึงตะยานก็จริงนะครับ ดูนะครับ เกาะเป็นขาไก่เหมือนกันนะ หลังใหญ่ฮะ นี่ก็ประมาณ10 กว่าวันนะฮะมาเอาได้นะครับ มาดูกันอีกมุมนะฮะ หนานะครับเกาะอ่อนนะฮะ10 กว่าวันครับ